อันนี้เป็นต้นใบนาคนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ใช้ในการทำพิธีแต่งงานนะคะ แล้วก็นี่เขาบอกว่าไปรองก้นหลุม เวลาปลูกบ้านขึ้นบ้านใหม่อะค่ะ นี่ลักษณะดอกแบบนี้นะคะ เขาจะไปช่อดอกอย่างนี้ นี่ ใบสวยมากค่ะ นี่ต้นใหญ่นี่สูงท่วมหัวเลย นี่สูง นี่นะคะจะใบด่างๆ นี่สวยมากค่ะ อันนี้เป็นไม้มงคล ส่วนด้านนี้นี่ อันนี้จะเป็นใบทองนะคะ คู่กันมันจะมีใบเงินใบทองใบนาคนะคะ อันนี้ก็ต้นใหญ่มาก ไม้มงคลเหมือนกันใช้คู่กันเลยค่ะนะคะ ปลูกติดบ้านไว้ดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใบเงินนะคะ ค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นใบเงินนะคะ นี่จะออกสีออกขาวๆ ขาวหน่อย นี่ปลูกคู่กับต้นใบทอง ใบทองจะงามกว่าและใบเงิน งามช้ามาก ดอกเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่ ดอกเขาจะเป็นเหมือนกันออกสีม่วงๆค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ คือใบเงินใบทองใบนาคนี้3อย่างใช้รวมกันคู่กันค่ะ